โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มารีวิวตัวละครตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Ice Dragon Queen นะครับวันนี้เราก็จะมากับตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดร้อนๆในไม่นานนี้แต่ว่ามันนานแล้วแหละผมเพิ่งเอามารีวิวเพราะว่าเนื่องจาก ผมขี้เกียจ <laughs> สารภาพตรงเลยว่าเราขี้เกียจมากแต่ว่าเราก็อยากจะรีวิวให้ท่านผู้ชมดูว่าครับผมส่วน stat นี่มันเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็ในตัวของนิสัยนะครับแต่ว่านิสัยผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็น Sonic ไม่ก็ Requiem มันจะดีกว่านะครับแต่ตัวมันค่อนข้างดีนะฮะมันจะแช่แข็งแล้วก็ slow นิดนึง slow มันไม่กี่วินะครับผมไม่ถึงวิเลยด้วยซ้ำนะก็จะเป็นตัวนี้เลย Ice Queen stat ประมาณนี้เลยท่านผู้ชม stat S S แล้วก็ A บวกครับผมตอนผมเอามาบวกก็ stat ตอนนั้นก็คือตรงกลาง A A บวกแล้วก็ที่เหลือ A ลบหมดเลยก็มาบวกปุ๊บก็ได้อย่างนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีนะครับแล้วก็ได้นิสัยในส่วนของ0.8 นะครับผมนิสัยหัวกะโหลกนะครับผม Precision นะครับก็เดี๋ยวมารีวิวกันเลยครับผมว่าตัวของตัวเนี้ยจะเป็นยังไงในเรื่องของ damage เรื่องของความเก่งนะครับไปดูกันเลยครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็ได้วาง Ice Queen ไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมราคา 2,500 เลยนะครับผมค่าวางค่อนข้างอัพแพงหน่อยนะครับผมส่วนระยะนะครับผมก็คือในส่วนของระยะก็คือ 20 นะแล้วก็จะตี 5.4 แล้วก็ damage 640 ครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันมันจะได้ท่านผู้ชมจะได้เห็นด้วยกันนะครับมา นี่ครับตัวเอฟเฟกต์นะครับอย่างเงี้ยจะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะก็คือตี ทั้ง แอร์แล้วก็ตัวกาวพร้อมกันเลยแล้วก็เดี๋ยวอัพ 3,000 ก็จะเพิ่มอีกขั้นหนึ่งก็ตีเหมือนเดิมครับผมปาน้ำแข็งไปแล้วก็จะทำการแช่แข็งทันทีเลย โอ้ดีดีเนี่ยท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยวผมอัพอีกขั้นเลยแล้วกันเปลี่ยนท่าใหม่ นะครับผมก็จะเป็นยิงระเบิดน้ำแข็ง3ฮิต น่าจะเป็นฮิตเดียวครับผมแต่ว่ายิงทีเดียว3ลูกระเบิดพร้อมกันนะครับก็จะประมาณนี้เลย นะครับผมเดี๋ยวอัพอีกขั้นหนึ่งจะเป็น Ice Rain นะครับ Ice Rain ก็จะเปลี่ยนท่าเป็นอ๋อ ท่าเดียวกับเจ้าตัว อาโอคิเลยนะครับก็คือตัวน้ำแข็งเหมือนกันเป๊ะเลยท่านผู้ชม แต่ว่าวงใหญ่กว่านะครับ damage ก็เยอะกว่านะก็แน่อยู่แล้วแหละ Mystic เนาะ ครับผมอัพต่อไปเลยครับผมก็จะใช้เงินอีกทั้งหมด 6,000 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอัพอีกขั้นหนึ่งเลยแล้วกันครับผมเพื่อเป็นดูท่าใหม่เลยก็คือ Ice Punch นะ ตอนนี้ Ice Punch ก็จะเป็นท่าประมาณไหนดีดูหน่อยสิ จะเป็นต่อยหมัดน้ำแข็งนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะก็จะต่อยอย่างนี้เลย นะครับ damage ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะฮะนี่อัพอีกขั้นหนึ่งเลยแล้วกันครับ แล้วก็จะทำการอัพอีกขั้นเลยนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวกรวยแล้วท่านผู้ชมจะเป็นใหม่แล้วมันจะเป็นยิงหลายฮิตอยู่นะอันนี้ เพราะเขาจะยิงหลายฮิตอยู่ นะครับนี่เหมือนจะเป็นฝนน้ำแข็งนะครับผมจะยิงค่อนข้างหลายฮิตเลยค่อนข้างแรงนะครับผมเดี๋ยวเราอัพไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ตังค์ดูมันจะไม่พอนะครับเดี๋ยวรอ wave หน้าก่อนโอเค นะครับต่อไปเป็น Ice Fist นะครับผมก็อัพเลยครับผม 12,000 ก็จะเป็น Full AOE นะครับ ก็จะเป็นคลื่นน้ำแข็ง สวยๆอย่างนี้เลยท่านผู้ชมโอ้ย ตัวละครค่อนข้างเท่เลยนะนี่ดู แล้วก็ตัวละครนี้นะครับผมวางได้ถึง3ตัวเลยนะครับก็ ดีมากเลยครับผมแถมเป็น Full LE ด้วยเหมาะสำหรับด่านใหม่นะครับด่านใหม่ที่อาจต้องให้เพื่อนแบกนิดนึงนะครับผมมีข้อติเล็กน้อยก็คือเรื่องของการใช้เงินนะครับผมใช้เงินค่อนข้างเยอะ นะแล้วก็ ด่านใหม่นี้ก็ค่อนข้างจะเหมาะอยู่นะครับเพราะว่าตัวของ dev นะครับได้แก้ในเรื่องของการ slow เรื่องของการติด slow อะไรเงี้ยครับเขาได้แก้เป็นว่าต้องผ่านระยะเวลา6วิก่อนนะครับผมถึงมอนตัวนั้นจะโดน slow อีกทีหนึ่ง อุ้ยแต่ตีหลายฮิตอยู่นะท่านผู้ชม เว้ยทำเป็นเล่นนะครับอัพเต็มปุ๊บตี 15,000 นะครับ แล้วก็ Full LE นะครับ damage ประมาณนี้เลยครับผมระยะ31ใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้ตัวละครค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ เท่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 จัดเลยท่านผู้ชม นี่ มาดูอะไรเนี่ยดู ปล่อยเป็นน้ำแข็งด้วยท่านผู้ชมโอ้ย แหมเท่ใช้ได้ครับท่านผู้ชมถ้าเกิดใครคนไหนสนใจก็ซื้อสุ่มก็ได้นะครับผมรับรองว่า mythic ตัวนี้จะมีประโยชน์แน่นอนนะครับดีนะครับแต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวคือใช้เงินเยอะเนี่ยแล้วก็จะ Full LE เนี่ยต้องอัพเป็นขั้นสุดท้ายแค่นั้นเลยครับ ก็สำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบายครับ